สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ All New D-Max นะครับ เป็นตัวปี สองพันสิบแปด นะครับ ลูกค้าที่สนใจก็เร่งหน่อยนะครับ ของบางอย่างมันเลือกเจ้าของของมันนะครับ คันนี้ผมบอกเลยสนใจต้องรีบนะครับ เป็นชุดแต่งนะครับ X Series สี่ ประตูนะครับ ปี สองพันสิบแปด ไมล์ประมาณ สามหมื่น กลางๆนะครับ มีลงท่อนะครับ ลงล้อ มีโช้ค ช่วงล่างจัดมาให้เต็มหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูภายในนะครับ นี่ครับ ไมล์ประมาณ สามหมื่น กลางๆ มีเกจวัดนะครับ แล้วก็อยากได้อะไรเพิ่มเติมนะครับ บอกผมนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ หก สปีดนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงท่อนะครับ โอเค สนใจทักผมเข้ามาได้เลยนะครับ สี่ประตูมีค้ำท้ายนะครับ ชุดแต่ง X Series นะครับ สีเนียนๆ เดี๋ยวชมภายนอกอีกสักรอบนะครับ มีกระจกมาให้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับ เปิดราคาที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่น หรือประมาณ หมื่นหนึ่งพัน ต้นๆนะครับ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ
Work from Home ซื้อขายรถยนต์กับชะนีขายรถด้วย ห้า ขั้นตอนง่ายๆกันนะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ค่ะ พิมพ์คำว่าชะนีขายรถ เข้าไปใน Google YouTube หรือ Facebook นะคะ ขั้นตอนที่ สอง เลือกรถที่ชอบถูกใจ และโทรมาหาเรา ให้เราวิดีโอคอลไปหาเพื่อที่จะชมรถกันแบบสดๆ เรียวๆ ขั้นตอนที่ สาม ค่ะ โอนเงินจอง ส่งสลิปยืนยัน พร้อมสำเนาบัตรประชาชนมาให้เรานะคะ ขั้นตอนที่ สี่ เราจะจัดหาไฟแนนซ์ไปบริการถึงบ้านหรือที่ทำงาน และขั้นตอนที่ ห้า ค่ะ เมื่ออนุมัติปุ๊บ เราก็ไปส่งรถให้ถึงหน้าบ้านคุณเลยนะคะ